วันหยุดนี้ใครมี plan ไปเที่ยวนครนายก จังหวัดที่ธรรมชาติสวยบรรยากาศดี เหมาะกับการพักผ่อน วันนี้ชิลไปไหนขอแนะนำ10 ที่พักนครนายกบรรยากาศสุดร่มรื่น เดินทางง่ายใกล้กรุงเทพมาฝากเพื่อนๆค่ะ รับรองว่าใครจะไปแบบคู่รักแก๊งเพื่อน หรือครอบครัวก็เหมาะมากๆเลยล่ะค่ะ Lerva De Flora Resort And Spa ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก เป็นที่พักที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่เห็นวิวทุ่งนาสบายตามากๆค่ะ บรรยากาศของที่นี่ค่อนข้างเงียบสงบค่ะ ซึ่งจะมีที่พักเพียงแค่ 4 ห้องเท่านั้น ใครที่เข้ามาพักที่นี่สามารถแวะเช็คอินบริเวณคาเฟ่ได้ด้วยนะคะ การตกแต่งของที่นี่จะเป็นสไตล์สวนสวยอังกฤษค่ะ ที่มองไปด้านไหนก็จะเห็นต้นไม้ดอกไม้ประดับอยู่ ให้ feel เหมือนอยู่เมืองนอกเลยล่ะค่ะ ด้านในห้องตกแต่งแบบสบายตา มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ถือเป็นอีกหนึ่งที่พักแนะนำที่อยากให้เพื่อนๆได้ลองเข้ามาพักกันค่ะ มีนาวิลล่าที่พักสุดฮิตของนครนายกที่มาพร้อมกับสวนน้ำตั้งอยู่ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายก ห้องพักของที่นี่จะมีให้เลือกหลากหลาย room type มากค่ะ เหมาะสำหรับการเข้าพักกันเป็นครอบครัว แก๊งเพื่อนหรือกรุ๊ปสัมมนา ด้านในห้องมีความกว้างขวางมากๆค่ะ มีห้องน้ำในตัว มีเฟอร์นิเจอร์ครบครัน พร้อมวิวสวยๆ ใครที่กำลังหาที่พักสุดชิลมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบแบบนี้ รับรองว่าต้องประทับใจที่นี่แน่นอนค่ะ ในส่วนของสวนน้ำมีน้ำมีนาวอเตอร์เพลย์จัดเต็มกับความสนุกกับเครื่องเล่นสีสันสดใสสุดอลังการ และสระว่ายน้ำถึง 4 โซนด้วยกันค่ะ ใครมาพักที่นี่สามารถเข้าสวนน้ำฟรีได้เลย โตแมงโอวินเทจรีสอร์ทที่พักนครนายกที่มาพร้อมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ด้านในตกแต่งในสไตล์ยุโรป บ้านเป็นหลังสีสันน่ารัก เหมือนหลุดไปเที่ยวเมืองนอกเลยล่ะค่ะสำหรับห้องพักของที่นี่จะมีทั้งหมด 32 ห้องพักด้วยกันค่ะ มีห้องพักหลากหลาย room type ให้เราได้เลือก ทั้งแบบคู่รักและแบบครอบครัว ด้านในห้องก็ตกแต่งน่ารักมากๆค่ะ มีเตียงนอนกว้างขวาง มุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักในห้องอีกด้วย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ด้านนอกของที่พักยังมีในส่วนของน้ำตกจำลอง พร้อมสไลเดอร์สุดมันให้เราได้เล่นกันอีกด้วยค่ะ ยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้ได้โดดน้ำเล่นสักรอบต้องฟินอย่างแน่นอน ภูสักทานรีสอร์ทที่พักติดแก่งสามชั้น ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองนครนายก อยู่ใกล้กับเขื่อนขุนด่านปราการชล ที่มีธรรมชาติล้อมรอบสีเขียวขจี เหมาะสำหรับการพักผ่อน จะมากันเป็นกลุ่มสัมมนาก็ดี ครอบครัวก็ปัง แถมยังสามารถลงเล่นน้ำได้อีกด้วยค่ะสำหรับที่พักของที่นี่จะมีทั้งหมด 181 ห้อง มีให้เลือกหลากหลาย room type ด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นหลังส่วนตัว หรือบริเวณบนอาคารก็สามารถเลือกได้เหมือนกันค่ะ ใครที่มาเที่ยวกันแบบครอบครัวแนะนำเป็นวิลล่าเลยค่ะ ด้านในกว้างขวางมีความเป็นส่วนตัว แต่ถ้าคุณเป็นคนชอบ feel ธรรมชาติ สามารถออกมานั่งเล่นที่ริมระเบียงพร้อมชมวิวแม่น้ำ แนะนำเป็นห้อง standard บนอาคารเลยค่ะ รับรองว่าเห็นวิวธรรมชาติแบบปังๆ ที่นี่ยังมีในส่วนของห้องประชุม ห้องจัดเลี้ยงไว้คอยให้บริการอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะมาสัมมนาจัดงานแต่งงาน หรืองานสังสรรค์ก็สามารถรองรับได้สูงสุด 1,400 คนกันเลยค่ะ แอดไรรีสอร์ทด้านในเน้นการตกแต่งร่วมสมัยที่มีสไตล์โมเดิร์น มีกลิ่นอายของธรรมชาติ ด้านในเงียบสงบ มีลมพัดเย็นสบายร่มรื่นสุดๆค่ะ ห้องพักของที่นี่มีทั้งหมด 53 ห้อง แบ่งออกเป็น 6 room type ด้วยกันค่ะ จะมีทั้งบนอาคารและแยกออกมาเป็นหลัง ใครที่อยากมาพักผ่อนกันแบบครอบครัว แนะนำเป็นห้อง Family Pool Villa ค่ะ เหมาะสำหรับ 8 ท่าน มีทั้งหมด 2 ห้องนอน 2 ห้องนั่งเล่น มีความกว้างขวางน่ามาพักผ่อนมากๆเลยล่ะค่ะ มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน พร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัว และบริเวณรอบๆของทางที่พักบอกเลยว่าต้นไม้เยอะมากๆค่ะ สูดอากาศดีๆได้อย่างเต็มปอดกันเลยล่ะค่ะ กรีนวิวรีสอร์ทตั้งอยู่ที่ตำบลสาริกา อำเภอเมืองนครนายก ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวอย่างน้ำตกสาริกา น้ำตกวังตะไคร้ แถมยังล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติเงียบสงบสุดๆค่ะ การตกแต่งจะเป็นแบบบ้านเป็นหลังสไตล์ยุโรปสีสันสวยงามค่ะ ด้านในมีความกระทัดรัด มีความตกแต่งน่ารักเหมือน homey มีห้องน้ำในตัว มีโถงสำหรับนั่งเล่นดูทีวี หรือพูดคุยกันก็ได้ค่ะ มีโซฟานุ่มๆ ใครจะมานั่งทานอาหารก็มีโต๊ะเล็กๆ ไว้คอยให้บริการอีกด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่พักที่ตอบโจทย์ในการพักผ่อนเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ The Chill Resort at นครนายก เป็นรีสอร์ทนครนายกสุดชิล ตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำนครนายก บริเวณต้นน้ำค่ะ ซึ่งทำเลที่ตั้งจะอยู่ไม่ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คของนครนายก อย่างแก่งสามชั้นและเขื่อนขุนด่านปราการชล โดยใช้เวลาขับรถเพียงแค่ 8 นาทีเท่านั้น เรียกว่าเป็นที่พักที่เหมาะสำหรับคนที่อยากไปเที่ยวพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติสวยๆของนครนายกค่ะสำหรับห้องพักที่นี่มีให้เลือกหลากหลายสไตล์ ทั้งห้องพักบนอาคารและบ้านเป็นหลัง สามารถรองรับได้ทั้งครอบครัว คู่รักและกรุ๊ปสัมมนา มีให้เลือกทั้งโซนที่พักติดริมน้ำและห้องพักในโซนสวนสวยร่มรื่น พร้อมสระว่ายน้ำกลางแจ้งขนาดใหญ่ และยังมีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักให้เราได้แชร์ภาพสวยๆเป็นที่ระลึกกันอีกด้วยค่ะ Gingerbread House หรือบ้านขนมปังขิง ที่พักสุดน่ารักสวยสไตล์วินเทจ ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองนครนายก ที่นี่นอกจากเปิดเป็นที่พักที่ต้อนรับสัตว์เลี้ยงแล้ว ยังมาพร้อมกับคาเฟ่สุดน่ารักด้านหน้า ที่มาในคอนเซปต์เดียวกับที่พัก นั่นก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากนิทานเรื่อง Hansel and Gretel สไตล์การตกแต่งของที่นี่จะมีความวินเทจแบบเทพนิยายนั่นเองค่ะ จุดเด่นของที่นี่คือเป็นที่พักที่ต้อนรับสัตว์เลี้ยง อย่างน้องหมาน้องแมวที่แรกของนครนายก และในเมืองไทยกันเลยล่ะค่ะ ภายในห้องพักแบ่งพื้นที่ใช้สอยได้อย่างลงตัว มีเตียงนอนนุ่มๆ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบ แถมทางที่พักยังมีความน่ารักและใส่ใจ คือทุกห้องจะมีตะกร้า พร้อมถาดอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงไว้เพื่อให้สมาชิกสี่ขาอีกด้วยค่ะ หยุดยาวนี้เหล่าทาสต้องเตรียมปักหมุดไปพักผ่อนกันแล้วนะ น้ำตกสาริการีโซเทล เป็นที่พักในรูปแบบของโรงแรมผสมรีสอร์ท location โดดเด่น อยู่ใกล้กันกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งนครนายก ซึ่งเป็นที่ตั้งของน้ำตกสาริกา เหมาะกับผู้ที่ต้องการมาพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติที่สดชื่นเขียวขจี ตัวที่พักจะแบ่งเป็น2โซนค่ะ คือโซนอาคารห้องพักด้านหน้า และโซนรีสอร์ทที่อยู่ติดกับลำธารและร้านอาหารด้านในด้านในห้องมีความกว้างขวาง มีเฟอร์นิเจอร์และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ นอกจากนี้ห้องพักทุกห้องที่นี่ยังมีระเบียงส่วนตัวให้เราสามารถออกไปนั่งชมวิวภูเขาและน้ำตกสาริกาที่อยู่ด้านข้างได้อีกด้วย สีดารีสอร์ทแอนด์โฮเทลเป็นที่พักที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ และไม่ไกลจากน้ำตกนางรอง น้ำตกวังตะไคร้ ใครที่มาเที่ยวแถวๆนี้แนะนำว่ามาพักที่นี่ได้เลยค่ะตัวที่พักมีหลากหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือก บรรยากาศดีห้องพักสบาย มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน และใครที่อยากเล่นน้ำตกและกิจกรรม adventure ต่างๆ ก็สามารถเล่นได้ค่ะ เพราะที่นี่มีให้เลือกเล่นมากมาย ให้ได้ลองเล่นเปิดประสบการณ์กัน รวมไปถึงหากใครจะมาจัดสัมมนา ที่นี่ยังมีในส่วนของห้องประชุมไว้คอยให้บริการเช่นเดียวกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา